ฟุตบอล AFCChampionsleague ทู ในวันนี้มีโปรแกรมแข่งขันอีก สอง คู่สำหรับทีมจากไทยก็แน่นอนว่าเมื่อวานที่ผ่านมา True Bangkok น่าเสียดายมากคือพอนำ สองหนึ่ง แล้วโดนตีเสมอช่วงท้ายเกมก่อนจะแพ้ทางซิดนีย์ไปทำให้ตกรอบไปแล้ว นั่นหมายความว่าตอนนี้มีทีมเดียวจากไทยที่เข้ารอบฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชียคือบุรีรัมย์ที่ต้องไปเจอกับทางยะโฮดารุนทักซิมในรอบน็อกเอาท์ต่อไปเดี๋ยวเตะกันในช่วงต้นเดือนมีนาคม แข่งขันเป็นแบบเหย้าแล้วก็เยือนนะครับก็แน่นอนว่ายังเหลืออีกสองทีมที่จะลุ้นเข้ารอบวันนี้ก็มีเตะกันสำหรับทีมจากไทยเมืองทองยูไนเต็ดจะบุกไปเยือน Lion City Sailor แข่งขันกันในเวลาหนึ่งทุ่มเล่นที่จรันเบซาสเตเดียมถือเป็นสนามที่เป็นของแสลงของทีมเยือนจริงๆเพราะสถิติทีมเยือนที่มาแข่งขันที่สนามแห่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก่อนเกมนี้จิโน่เลตติเอรี่กุนซือของทางเมืองทองยูไนเต็ดเองก็เปิดใจนะว่า ยังมีโอกาสเข้ารอบแม้ว่าจะเสียเปรียบจากเกมแรกแต่ว่าต้องเล่นให้มีวินัยและต้องโฟกัสกับทุกจังหวะให้มากขึ้นเพราะว่า Lion City Sailor มีนักเตะต่างชาติที่อันตรายรวมไปถึงนักเตะทีมชาติสิงคโปร์ก็เล่นได้ยอดเยี่ยมหลายคนเหมือนกันแน่นอนนะครับว่าเกมแรกเราเห็นแล้วว่าชาวอานัว มักซิมเลสเตียนบาร์ลัมเซล่าคือแผงฤทธิ์ได้อย่างยอดเยี่ยมประสานงานกันได้อย่างลงตัวจริงๆแน่นอนว่าเกมนี้ไม่ได้มีเรื่องของอเวโกแต่อย่างใดเข้ามาเกี่ยวข้องก็ทำให้เมืองทองยังไม่ได้เสียเปรียบมากนักความพร้อมของเมืองทองก็ข่าวดีคือจะได้เอมิโรบักกลับมาเป็นตัวจริงเพราะว่าเกมล่าสุดไม่ถูกส่งลงเล่นส่วนที่เหลือตัวหลักก็อยู่ครบแนวรับอย่างอับบอสโอตาโคนอฟพร้อมมาจำการตรงกลางมีพิชาอุทราสรวิทย์พานทองแนวรุกก็มีกรวิทย์ทัศาคาคณะคำยกแล้วก็ปรเมศอาจวิไลดาวยิงสี่ประตูที่พร้อมลงสนามวิเคราะห์เกมนี้เมืองทองเองก็ยังมีโอกาส ห้าสิบห้าสิบ กับการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องไม่เสียประตูเร็วถ้าเสียเร็วเมื่อไหร่มีโอกาสที่จะไหลยาวได้เหมือนกันฟันธงเกมนี้เมืองทองน่าจะเบียดชนะ Lion City Sailor ได้อาจจะสัก หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง แต่จะต้องไปว่ากันต่อในช่วงของการต่อเวลาพิเศษกันต่อไปอาจจะเป็นเกมที่ยาวได้ถ้าเกมยาวๆเนี่ยก็พูดยากแล้วว่าใครจะชนะแต่ด้วยความเป็นแฟนบอลไทยก็เชียร์เมืองทองอาจจะ ชนะและเข้ารอบได้ในเกมนี้อีกคู่หนึ่งเป็นเกมสำคัญเหมือนกันแม้ว่าการท่าเรือคือฟอร์มเกมแรกไม่ดีเล่นที่ บี จี Stadium แพ้ชนบุกมา ศูนย์สี่ ทำให้สถานการณ์แมตช์นี้เองก็ถือว่าหลังชนฝาเอามากๆโค้ชเอกวัชพลแก้วผลึกก็จำเป็นจะต้องทำทีมร่วมกับทางโค้ชโชคโชติพรหมรัตน์แล้วก็เปิดเกมให้ได้ มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ถ้าประตูแรกมาเร็วก็ยิ่งดีกับทางการท่าเรือโค้ชเอกก็บอกว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยรู้สึกดีใจที่มาที่นี่ ก็พยายามจะฟื้นตัวจากเกมแรกให้ได้ ซึ่งเกมแรกไม่ใช่ผลแข่งขันที่ดีสำหรับทีมของการท่าเรือ ก็ทำงานหนักเพื่อหวังจะเอาชนะให้ได้ในเกมที่สอง และหวังจะมีฟอร์มที่ดีขึ้น ความพร้อมในเกมนี้ของการท่าเรือเองก็ฟอร์มอาจจะลุ่มๆดอนๆดีบ้างไม่ดีบ้าง ผลงานกับเกมแรกที่แพ้มา ศูนย์ต่อสี่ ทำให้พวกเขาเองก็จำเป็นจะต้องส่งนักเตะชุดที่ดีที่สุดลงสนาม ความพร้อมเกมนี้นักเตะสำคัญสำคัญก็ยังอยู่กันหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมพรยศพร้อมยืนเฝ้าเสา ฟานปูโตส อาสนาวีมังกัวลัม วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ ฟิลิเป้อาโมริม พร้อมลงเล่น แต่มองจริงๆแล้วชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จะเหนือกว่าการท่าเรือค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แม้ว่าพวกเขาเองอาจจะมีการ rotation นักเตะแน่นอนเพื่อที่จะเอาไว้เล่นในแมตช์อื่นๆต่อไปชุนบุกด้วยดีกรีความเป็นอดีตแชมป์เคลีกเก้าสมัย แล้วก็เป็นแชมป์ ACL มาแล้วสองสมัยเนี่ย พวกเขาเก่าพอที่จะ เข้ารอบต่อไป เพราะเกมแรกเนี่ยชนะมาถึง สี่ศูนย์ ผลงานมันค่อนข้างห่างแบบเห็นได้ชัดเกมนี้ก็เอาใจช่วยสิงห์เจ้าท่าการท่าเรืออย่างน้อยขอไม่แพ้ก็เป็นเรื่องดีแล้วสำหรับพวกเขา
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ